ไอเดียเจ๋ง รองเท้าแตะหูหนีบหลุด ใส่ไปนานๆแล้วหลวม ไม่แน่นเหมือนตอนที่ซื้อมาใหม่ แก้ง่ายๆ เพียงแค่ทำแบบนี้ หูหนีบจะแน่นขึ้นทันที ใส่ต่อได้หลายปีเลยค่ะ วิธีแก้นั้นก็ง่ายแสนง่าย จะต้องทำยังไงบ้าง เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวก็มีไอเดียดีๆ ที่เป็นประโยชน์ในการที่จะทำให้รองเท้าแตะหูหนีบที่หลุดไปแล้ว กลับมาใส่ต่อได้นานหลายปีมาฝากทุกคนค่ะ และสำหรับใครที่รองเท้าหูหนีบไม่ได้หลุด แต่หูหนีบหลวมไม่แน่นเหมือนตอนที่ซื้อมาใหม่ ก็สามารถทำวิธีนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ อันดับแรกก็ให้นำกระป๋องน้ำอัดลมมาสองกระป๋อง จากนั้นก็แกะตรงที่เปิดตรงนี้ออกมาค่ะ เราจะนำห่วงฝากระป๋องมาใช้เป็นตัวล็อกหูหนีบรองเท้าที่ใต้ล่างค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ล็อกแบบธรรมดานะคะ เราจะทำแบบล็อกให้แน่นเลยค่ะ โดยที่เราจะนำกรรไกรมาตัดแค่ครึ่งล่างออกนะคะ เจ๊หิวจะใช้แค่ครึ่งเดียว ห่วงเดียวแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ตัดเก็บมุมด้านซ้ายและด้านขวา ทำเหมือนกันทั้งสองอันเลย เพราะจะล็อกสองชั้น หลังจากที่ตัดเสร็จก็ให้ทุกคนลองวัดดูก่อนว่าหูหนีบรองเท้าของเราเหมาะกับรูประมาณไหน เพราะว่าฝากระป๋องของเราจะมีรูอยู่สองช่องใช่ไหมคะ ให้เลือกรูที่พอดีกับหูหนีบรองเท้าค่ะ หูหนีบรองเท้าของเจ๊หิวก็จะพอดีกับรูช่องล่าง ก็จะใช้เป็นด้านล่างตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วก็ให้นำหูหนีบที่หลุดออกมาใส่กลับเข้าไปในรองเท้าแบบนี้ค่ะ ดึงขึ้นมาให้สูงนิดนึง นำห่วงที่เราตัดเสร็จจับหงายขึ้นแบบนี้นะคะ หงายขึ้นแบบนี้ค่ะ สวมลงไปทั้งสองอันเลย พอสวมลงไปแล้วก็ดันให้ห่วงลงไปในช่อง ตามแบบในรูปเลยค่ะ ห่วงที่เราตัดเสร็จก็จะพอดีกับในช่องเลยเห็นไหม จะไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะตัดต้องวัดให้ดีก่อนนะคะ ก็จะได้ห่วงแน่นๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะ ขั้นตอนต่อไปให้นำไฟแช็กมารนตรงยางที่ยื่นออกมา ขั้นตอนนี้จะทำให้ช่วงปลายของยางนิ่ม เราจะได้กดให้ยางมีความแบน จะได้ขยายให้พอดีกับช่องค่ะ รนแค่นิดเดียวพอ หาคัตเตอร์หรืออะไรก็ได้มากดให้ช่วงปลายของยางแบนและขยายตัวใหญ่กว่าตัวล็อกค่ะ เมื่อยางขยายใหญ่กว่าตัวล็อกแล้ว ก็ให้ลองดึงดูก่อน ว่าดึงแล้วจะหลุดออกมาไหม หากดึงแล้วยังหลุดอยู่ ก็ให้ทำเหมือนเดิมค่ะ นำไฟแช็กมาลน แล้วก็กดให้ปลายของยางแบะออกมา เมื่อทำเสร็จก็ให้ลองดึงดูว่าแน่นหรือยัง ถ้าแน่นแล้วเราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลย ขั้นตอนต่อไปเราจะนำโฟมมาใช้เป็นตัวช่วยในการหลอม ที่จะทำให้หูหนีบรองเท้าของเรามีความแน่นและก็ไม่หลุดค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าโฟมจะทำให้หูหนีบรองเท้าของเราแน่นขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวเจ๊หิวจะมาทดสอบให้ดูนะคะว่าเมื่อโฟมถูกนำไปหลอมแล้ว จะช่วยล็อกให้หูหนีบของเราแน่นขึ้นมากๆเลยค่ะ ขอนำโฟมมาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ จะได้หลอมง่ายๆ ในการหลอมก็ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวขอทดสอบให้ดูก่อนเลย หลังจากที่เราตัดโฟมเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว ก็ให้นำกาวร้อนค่ะ มาหยอดลงไป เดี๋ยวเรามาดูความแข็งแรงของโฟมก่อนนะคะ หยดกาวลงไปนิดนึง จากนั้นก็ปล่อยให้กาวกับโฟมทำปฏิกิริยากัน แล้วก็ค่อยๆละลายค่ะ แล้วก็รอให้กาวแห้ง และเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า หลังจากที่กาวแห้งแล้ว หลังจากที่โฟมกับกาวหลอมรวมเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ความแข็งแรงจะประมาณไหน มาลองฟังกันค่ะ ได้ยินเสียงกันไหมคะ เมื่อโฟมกับกาวถูกหลอมรวมเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ก็จะมีความแข็งแรงมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราใส่ห่วงฝากระป๋องเป็นโครงเหล็กในการยึดหูหนีบรองเท้าลงไปในช่องแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ให้นำโฟมชิ้นเล็กๆ มาวางลงไป และก็หยดกาวลงไปนิดนึงค่ะ ค่อยๆถม ค่อยๆเติมแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเต็มช่อง กาวก็หยดเพียงแค่นิดเดียวนะคะ และเราก็นำโฟมอีกชิ้นหนึ่งมาค่อยๆแต่งเอาค่ะ เมื่อทำเสร็จก็ปล่อยให้กาวแห้งสักพักหนึ่ง จากนั้นก็นำคัตเตอร์มาแต่งให้สวยงาม นำคัตเตอร์มาตัดส่วนที่เกินหรือว่าส่วนที่นูนขึ้นมาให้พอดีเรียบเสมอเท่ากัน เดี๋ยวเจ๊หิวจะให้ฟังเสียงนะคะว่าหลังจากที่กาวแห้งแล้วจะยึดเกาะได้ดีแล้วก็แน่นมากๆเลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยว Jayhiw จะลองดึงให้ดูนะคะว่า หูหนีบรองเท้าที่หลังจากซ่อมเสร็จแล้ว แน่นมากๆเลยค่ะ ใส่ต่อได้อีกนานเลยนะคะ และสำหรับใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้รู้วิธีการซ่อมรองเท้า ด้วยตัวเองที่บ้านกันง่ายๆด้วยค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยนะคะ และรอบหน้า Jayhiw จะมีสิ่งดีๆ อะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย รองเท้า Jayhiw กลับมาใส่ต่อได้เหมือนเดิมแล้วค่ะ